อ่ะ สวัสดีครับ ท่านผู้ชม เอฟ ซี พ่อทองแหล่ทั่วโลกแน่ง โอ้ ฟ้าวเมื่อยบัดที่นี่ ลืมครับลืมของ ลืมหยังหูจักบ่ ลืมขากล้องครับ มาของอันใดอันใดก็บ่ลืมบัดที่นี่บ่สิลืมมาลืมขากล้อง ขากล้องมันอยู่รถอีกคันอยู่รถเก๋งนะครับนะอยู่รถคันใหญ่นี่เอามอเตอร์ไซค์มาก็ว่าเป็นเอาขึ้นอยู่ในก็ว่าเป็นอยู่ในกระเป๋า เอานี่ละ เอาเป็นช็อตๆไปก็แล้วกัน เอานี่ละบ่ทันหัวก็มาฮอดนี่ มาถ่ายทำให้ท่านผู้ชมเบิ่งนี่จักก่อนนี่ มารายงานตัวจักก่อนนี่ลืมขากล้องอยู่ต่อหน้าท่านผู้ชมเบิ่งเอาเด้อครับชัดเจน ชัดเจนอันนี้ก็เกิดขึ้นได้ครับนี่ละเวลาลืมขาลืมหยังสี่ เออผมเปิดกล้องนี่ อาจสิเกิดขึ้นได้ครับท่านผู้ชม มาขอโชคขอลาภกับเจ้าแม่ต้นยางใหญ่เจ้าแม่ต้นยางใหญ่ วันที่หนึ่งเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับเนาะขอเรียกเซียมซี่กับเรียกธูป ช่องพ่อทองแหล่คนเดิม ครับ นี่ละไฟก็มีอยู่เอามาอยู่สองดวงสองดวงเดี๋ยว ผมสิตัดช็อตนี้ไปเดี๋ยวให้ผมจุด เออทำทุดโน่นนี่นั่นเดี๋ยวก่อนผมสิมาถ่ายอีกช็อตหนึ่ง เอาละมันลืมเด้ อืม อืมเดี๋ยว อยู่จังหวัดครับท่านผู้ชมมาก็สวัสดีเป็นทางการ นะครับเนาะ อืมลืมขากล้อง เอาหัวเป็นขากล้อง หูจักต้องแข่งหัวหมูเจ้า อืม แข่งหัวก็เป็นประโยชน์อยู่เลย ท่านผู้ชมมา เอาที่นี่มา จุดอนุอันนี้ถวายเพิ่นแล้ว มาที่นี่มาจุดธูป กล่าวพอท้องเรือสิกล่าวเพิ่นบอกเพิ่น เจ้าแม่ต้นยางใหญ่เจ้าแม่ต้นยางใหญ่ มาเที่ยวใด บ่เคยผ่านเพิ่นบ่เคยให้พอท้องแลคนเดิมกลับบ้านมือเปล่า เนาะครับเนาะ เจ้าแม่เอ้ยนี่ละ วันที่หนึ่งเมษายนพศสองพันห้าร้อย หกสิบหกนะครับเด้อผมพอท้องแลคนเดิมผ้า เอฟ ซี คือเก่ามาคือเก่านั่นละบ้า พึ่งผ้าอาศัย หนีร้อนมาพึ่งเย็น ได้ยินชื่อเสียง เจ้าแม่ต้นยางใหญ่ เจ้าแม่ต้นยางใหญ่ที่บ้านสาหาบ้านลือ พอท้องแลเป็นตัวแทนซื้อ เจ้าแม่ต้นยางใหญ่ที่บ้านสาหาบ้านลือให้โชคให้ลาภผ่าน ช่องพ่อทองแหล่คนเดิม ผ่านไป หาท่านผู้ชม <coughs> ขออภัยครับ สิขอแค่สองอย่างเลขธูปกับเลขเซียมซี่ครับเจ้าแม่ ต้นยางใหญ่ ผู้ศักดิ์สิทธิ์นะครับเนาะ บ่ได้ยินเสียงโดนแล้วเด้ออันกับกงกับแก่ ลูกน้องเจ้าแม่อ่ะมาท่านผู้ชม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ลูกๆเราจะแม่ต้นยางใหญ่เอ้ย ให้ลูกเห็นอยู่ข้างๆนะครับเด้อท่านผู้ชม เออผม ปากบ่ออกเลยครับท่านผู้ชม อ๋อ เจ้าแม่ ผมมาขอโชคขอลาภ เลขไทยแล้ววันที่หนึ่งสามตัว วันที่หนึ่งเมษายนพศสองพันห้าร้อย หกสิบหก อย่าตื่นอย่าท่วง ผมพอทองแลคนเดิมครับมาขอโชคขอลาภพา เอฟ ซี เพิ่นมานะครับเนาะขอเลขขอสองอย่าง เลขเซียมซีก็เลขธูปครับผมพอทองแลคนเดิม จะเหตุให้ผมเห็นครับผมตกใจครับเจ้าแม่ ผมอ่อนยอมแล้วนะครับ ขอสามตัวตรงครับ จะเรียกเซียมซี่ก็ได้เลขธูปก็ได้เจ้าแม่ เชิญมาหยิบให้ผู้ค้าครับ สาธุ เจ้าแม่ ต้นยางใหญ่ครับ ดูดี มาหยิบเลขเซียมซี่ให้ผู้ค้าครับ โอ้โมแมน ท่านผู้ชม บ่แมนครับ ขอเป็นเลขธูปครับ ผมข้ามขั้นตอนไป ขอเป็นเลขธูป นี่แหละครับขันเหตุให้ผมเห็นผมสิลืมทุกอย่างเลย อย่าเหตุให้ผมเห็นครับ ขอเลขธูปครับอันเดียวครับเจ้าแม่ต้นยางใหญ่ หยิบมาอันเดียวครับเถือกำทัดอันเดียวครับ ลดแล้วครับ อย่าตื่นอย่าถ่วง ผู้ขานะครับเด้อเจ้าแม่อืม เจ้าแม่ใจดีใจงามที่คุ้มครอง อยู่โค้ง บ่องโค้งเป็นทางสามแยกครับอยู่นี่ เจ้าแม่คุ้มครองอยู่นี่เด้อครับเด้ออย่า เจ้าแม่ ขอไปเลขเซียมซีครับ ท่านผู้ชม อ่ะเจ้าแม่ต้นยางใหญ่ครับมื้อนี้นี่ละมาหยิบเลขเซียมซี่ให้ผมพอทองแหล่คนเดิมกับเอฟซีที่หนีร้อนมาพึ่งเย็นมาหนีหนีร้อนมาพึ่งเย็นมาขอเจ้าแม่นี่แหละครับ โปรดหยิบให้เทละไม้เป็นเลขไทยรางวัลที่หนึ่งหยิบมาสามไม้ วันที่หนึ่งเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ สามไม้เป็นเลขไทยรางวัลที่หนึ่งครับนะเชิญเจ้าแม่ครับไม้แรกครับท่าน แหน่งแหน่งแหน่ง ไม้แรกเจ้าแม่ต้นยางใหญ่หยิบให้ไม้เลขสองครับ สองท่านผู้ชม เอาขอไม้ที่สองครับท่าน ไม้ที่สองเจ้าแม่ต้นยางใหญ่เป็นต่อเลขจากเลขสองมาเป็นเลขไทยรางวัลที่หนึ่งครับเชิญครับท่านไม้ที่สอง แหน่งแหน่งแหน่ง ไม้ที่สองเจ้าแม่ ต้นยางใหญ่สองอีกแล้วครับ สองแล้วครับ สองสอง เอาแต่แม่ สองสองเหรอ เอาตัวตัดสินตัวที่สามครับ แต่แม่ตัวที่สามเลขไทยรางวัลที่หนึ่งเท่านั้นเอา แหน่งแหน่งแหน่งไม่ที่สามไม่ตัดสิน เขย่ายางโดนเพิ่นเรียกโดน ศูนย์ครับ สองสองศูนย์ สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมหรือรับฟังเท่านั้นครับสองสองศูนย์นะครับเด้อ เป็นเลขเซียมซี่บัดที่นี้มาเบิ่งเลขธูปแล้วก็ลากกลับ เลขธูปกำลังใหม่อยู่ครับ ลืมบ่ลืมหยัง ลืมขากล้อง เตรียมมีหยังมาอย่างดี ใส่ใส่หยัง ตั้งแข้งหัว จักว่าแข้งหัวหมูเจ้า มาท่านผู้ชม เดี๋ยวมาเบิ่งพ่อผม มา ท่านผู้ชม ทีนี้มาเบิ่งขอเราเคแลแล้วก็มาเบิ่งเลขธูปนี่แหละครับ เจ้าแม่ต้นยางใหญ่เจ้าแม่ต้นยางใหญ่ กูติดซ่องเบิ่งขอเราเคแลซ้ำเลขธูปใหม่เบิด แล้วก็นั่นนี่แหละบ่ซ่องเบิ่งหลายซ่อง ตาเลาะ ลำต้นเพิ่นนะครับเด้อ อ่ะเบิ่งเอาครับ <coughs> ท่านผู้ชมเห็นหยัง ผมจับ ลืมขากล้องบ่ได้เอาขากล้องมาก็ต้องใส่จับมือ ใส่มือจับจังสีนะครับเด้อท่านผู้ชม สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมหรือรับเบิ่งเท่านั้น นี่นะครับ ท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวใดอันใด อืมก็อยู่ในใจท่าน นี่เจ้าแม่ต้นยางใหญ่ อืม เลขเกตสวยครับ เกตสองสวยสี่เกตสอง พอต้องเรียกเห็น สี่เกตสองหรือสี่เกตแปด สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณ สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม นะครับเนาะ ครับเบิ่ง เบิ่งเป็นแนวทางนะครับเด้อเดี๋ยวเลขถูกกับใหม่เบิ่งหรอ นี่แหละครับชัดเจน เอาขึ้นไปจักหน่อยมีบ่ อืม เป็นบางใดชัดพอต้องแลก็สิหยุดนานๆอยู่ในเบิ่งโดนๆนะครับเด้อขันบางใดมันชัด นี่อันนี้ก็มังเห็นเบิ่งนี่ มันยังครับท่านผู้ชมอยู่ตนานะ อืม นี่นะครับ ไฟใหม่ครับ เอาละบาดที่นี่ พอต้องเดิมคนแล เอาบาดเนี่ย หาเรียกรถดับเพลิงมาถึงเจ้า <coughs> คักว่าบาด เดี๋ยวไฟใส่ดับล่ะ อ่ะ ไฟเจ้าแม่เด้ออ่ะท่านผู้ชม นี่แหละกะเบิ้งซะนี่เดี๋ยวเบิ้งเลขธูปก่อน เลขธูปเจ้าแม่ต้นยางใหญ่ให้ ศูนย์หกสองครับ ศูนย์หกสองนะครับเนาะ เลขธูปต้นยางใหญ่เจ้าแม่ต้นยางใหญ่ให้ท่านผู้ชมแล้วไป พอ สต็อปก่อน เอา ศูนย์หกสองพอนะ อ่ะศูนย์หกสองครับเลขธูปเจ้าแม่ต้นยางใหญ่ แล้วก็เลขเซียมซี สองสองศูนย์ครับอ่ะพอท่านผู้ชม เอาซ้ำนี้แหละเพิ่นให้แล้วละนี่ละ ผู้ใดเห็นจังใดก็เห็นจังสันบ่ทันกับไฟใหม่หยุดดับไฟ ครับ นี่ครับอยู่ข้างในเด้อครับเด้อ ท่านผู้ชมเห็นหยังให้เบิ่งเป็นแนวทาง วันที่หนึ่งเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกเท่านั้น นะครับเด้อ เจ้าแม่ต้นยางใหญ่ มาเที่ยวใดบ่เคยให้พอต้องเดิมคนแลบ่ต้องแลคนเดิมกลับบ้านมือเป่า บ่ให้เลขธูปก็ให้เป็นเลขเซียมซี่หรือให้เขาทั้งสองอัน ครับเอาละเมื่อซ้ำนี่ นี่ผมพอต้องแลคนเดิม ก็สิขอลาเจ้าแม่ ต้นยางใหญ่ผู้ศักดิ์สิทธิ์ ให้ พวกผู้ขายเห็นแล้วล่ะเลขธูปก็ให้เห็นแล้ว ศูนย์หกสองเลขเลขเลขเซียมซี่ก็ เอ่อสองสองศูนย์ อันนี้ก็เกิดขึ้นได้ครับอ่ะท่านผู้ชมผมสิล่าไปภาพนี้ อืม อ่ะผมสิล่าไปภาพนี้ สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมหรือรับเบิ่งรับฟังเท่านั้นนะครับเนาะ เจ้าแม่ต้นยางใหญ่ผมขอให้ท่านผู้ชมโชคดีวันที่หนึ่งเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ช่องพ่อทองแหล่คนเดิมนะครับเนาะ มือนี้ ลืมขากล่องเอาตามนี้ละ ดีได้ไปพักผ่อน จึงได้จะมาหาลืมขากล่องพอ ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีนอนหลับฝันดีคนเก่งได้คนไผ่ใหญ่มี ครับเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อทองแหล่คนเดิม ไปรับไปนอนในเจ้าเขาหลับเขานอนกันเจ้ามาหา เบิ่งเว้าเดียวกับแนวบ่เห็นโตสิ่งศักดิ์สิทธิ์อ่ะครับนี่แหละงานไผงานมันอ่ะ ขอท่านผู้ชมโชคดีนอนหลับฝันดีก็ได้ ท่านผู้ชมโชคดีนอนหลับฝันดีความเก็บใหญ่ได้ความไข่ใหญ่มี วันนี้พอต้องแลขอลาสำนีเจ้าแม่ต้นยางใหญ่สวัสดีครับ พอต้องแลคนเดิม ไป